How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
มาตรฐานการเรียนรู้เนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับตัว Backward Design นะครับ Backward Design นี้ก็เป็น เครื่องมือนะครับเป็นตัวกำหนด การออกแบบการเรียนรู้นะที่จะนำไปสู่กระบวนการที่จะ ให้เกิดการปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะว่า Backward Design นั้นนะ มีเทคนิคในการออกแบบการเรียนรู้เนี่ยอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง ระบุเป้าหมาย สอง กำหนดหลักฐานร่องรอยการเรียนรู้ และการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ นะครับ การใช้คำถามสำคัญ ในการกระตุ้นการคิดนะแล้วกำหนดการประเมินเพื่อสะท้อนคุณภาพ ความรู้ทักษะและเจตคติของผู้เรียน และส่งเสริมด้าน Active Learning นะครับและพหุปัญญาทำให้ครูเข้าใจเป้าหมายของหลักสูตรอย่างถ่องแท้ และออกแบบการเรียนรู้ได้ตรงมาตรฐาน นี่ครับเพราะ Backward Design จึงเป็นเครื่องมือ นะที่ครูจะต้องนำไปใช้ นะเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่พอเราถามนะในหลายสถานศึกษาเนี่ย ครูเขาก็ไม่เข้าใจว่า Backward Design นั้นมันคืออะไรกันแน่ ที่มัน ติดมากับหลักสูตรแกนกลาง นะครับพอเขาไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยมันก็ถูกตัดตอนที่จะเข้าไปไม่ถึงกระบวนการ นะและการประเมินตามสภาพจริง นะที่สะท้อนให้เห็นการเรียนรู้ที่เด็กได้สร้างความรู้เอง นะครับ